เรียนท่านตรงๆนะท่านเลขา ประเด็นปัญหาเรื่องไตวายเรื้อรังเนี่ย พูดตรงๆผมเคยเรียนท่านตั้งแต่ เปิดสภาครั้งแรกที่ TOT พูดตรงๆว่าประเด็นปัญหาคนไข้ไตวายเรื้อรังเนี่ยผมเจอด้วยตัวเอง แต่นี่เนื่องจากว่าเป็นการอภิปราย ที่ออกทีวีก็เลยพยายามคำพูดเพราะว่าชาวบ้านอาจจะไม่เข้าใจ สิ่งที่ไปเจอก็คือหน่วยบริการที่โดยเฉพาะเอกชนเนี่ย ลดค่าใช้จ่ายโดยการที่ไม่เป็นแบบตามมาตรฐานก็คือคนไข้เบาหวานเนี่ย มาตรวจแล้ว หมอไม่ตรวจเลือด เช็คว่าระดับน้ำตาลที่คนไข้ได้รับยาหรือกลับไปกินอาหารที่ไม่ได้ตามที่แนะนำเนี่ยมันอยู่ในมาตรฐานของระดับน้ำตาลที่ควรจะคุมได้หรือเปล่า ก็ใช้คำว่า remed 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 หลังลาย remed เป็นปีแล้วมาอีกที GFR ขึ้นแล้วคนไข้ก็ ไตวายเรื้อรังซึ่งมันสอดคล้องกับค่าใช้จ่ายซึ่งมันสูงขึ้นสูงขึ้นแล้วขณะนี้ก็สูงขึ้นผมอยากให้ท่านเพียงแต่ว่า ท่านรับ ข้อชี้นะผมไปแล้วท่านไปดูจริงไม่จริงท่านลงไปดูเข้าใจว่าการไปตรวจเนี่ยมันยาก แต่ท่านสามารถไปดูที่ OPD card ได้ในหน่วยบริการพวกนี้ว่า คนไข้มา OPD เนี่ย มีการตรวจประเมินระดับน้ำตาลโดยการเจาะเลือดเนี่ย ถี่บ่อยแค่ไหนอยู่ในมาตรฐานไหม ถ้าท่านไปดูจริงๆอาจจะมีหลายหน่วยงานที่ท่านจะเห็นว่า remed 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 เป็นปี แล้วมาอีกครั้งหนึ่ง เคยมีขนาด2ปีแล้วค่อยมาเจาะแล้ว GFR ก็ขึ้น แล้ว renal failure แล้วคนไข้ก็ จะฟ้องร้อง อันนี้ถ้าท่านรับไปแล้วท่านไปดูอย่างน้อยท่านไปปรามก็ยังดี มันเข้าใจว่าบางทีการตรวจประเมินเนี่ยมันยาก แต่อย่างน้อยถ้าท่านรับไปแล้วท่านไปปรามหน่วยบริการพวกนี้เนี่ยมันจะเป็นอานิสงส์กับผู้ป่วยเพราะบางไข้เนี่ยถ้าควบคุมระดับน้ำตาลได้ดีเนี่ย มันอาจจะไม่ต้อง ล้มเหลวเพราะล้มเหลวแล้วเนี่ยมันกลับยากอันนี้มันเป็นอานิสงส์กับผู้ป่วยแล้วมันสอดคล้องกับจำนวนผู้ป่วยที่มัน renal failure มันขึ้นเพิ่มขึ้นทุกปี ครั้งที่แล้วผมก็เรียนท่าน ที่ประชุม TOT ในที่ประชุมกรรมาธิการท่านก็ไม่รับ วันนี้ผมก็พูดอีกครั้งที่3วันนี้ผมไม่พูดแต่ผมถามท่านท่านก็ไม่ตอบ งั้นอันนี้ก็กลับไปพูดคำพูดเดิมว่าขอให้ท่านรับไปท่านเองแล้วท่านไปดูนะ ให้เจ้าหน้าที่ที่ไปตรวจไปดูไปประเมินไปดูตรง OPD card ว่ามันมีการตรวจเลือด ถี่บ่อยแค่ไหน อย่างน้อยก็ทำให้เป็นการปรามให้หน่วยบริการพวกนี้เนี่ยว่าสปสช.เห็นประเด็นละ เพราะว่าการลดค่าใช้จ่ายส่วนนี้เห็นใจทางหน่วยบริการแต่ก็ต้องเห็นใจผู้ป่วยด้วยว่าผู้ป่วยมาพบแพทย์เนี่ยไม่รู้หรอกครับได้ยาไปก็ดีใจแต่ไม่รู้หรอกครับว่าระดับน้ำตาลตอนนั้นมันอยู่ในเกณฑ์ที่ควบคุมได้หรือเปล่า remed remed เป็นปีแล้วสุดท้ายก็ renal fail แล้วขณะนี้ค่าใช้จ่ายมันก็สูงขึ้น ผมย้ำประเด็นนี้กับท่านเสมอตอนนี้วันนี้ขอพูดตรงๆ ขอให้ท่านรับไปนะครับท่านไม่ต้องเถียงผมหรอกท่านใช่ไม่ใช่ท่านไปดูท่านเองถ้ามันใช่ท่านก็ปามเขาถ้าไม่ใช่ท่านก็มาตอบผมปีหน้า นะครับอันนี้ขอยืนยันนะครับ